หาพระเครื่องที่นิยมและแพงที่สุดของไทยพระเครื่องไทยราคาจะแพงหรือไม่แพงขึ้นอยู่กับจิตใจและความนับถือส่วนบุคคลพระเครื่องบางองค์ราคาไม่แพงแต่มีมูลค่าทางจิตใจหรือพระเครื่องบางองค์ราคาแพงมากแต่ผู้ซื้อเลื่อมใสและศรัทธาจึงพูดได้เต็มปากว่าของชิ้นนี้ล้ำค่าและคุ้มค่าคุ้มราคาที่จะจ่ายดังนั้นจึงอาจสรุปได้ว่าพระเครื่องในประเทศไทยไม่มีมูลค่าตายตัว ขึ้นอยู่กับความต้องการของตลาดในยุคนั้นๆจะถูกจะแพงไม่สำคัญขอถูกใจไว้ก่อนแค่นั้นเป็นพอในอีกแง่ของมูลค่าพระเครื่องที่เพิ่มขึ้นสูงอย่างต่อเนื่องในปัจจุบันมีผลมาจากการที่พระองค์นั้นๆเป็นพระเครื่องแท้เก่าเก็บที่หาได้ยากยิ่งหาได้ยากยิ่งแพงยิ่งเป็นปีที่เก่าแก่ดั้งเดิมและผลิตน้อยก็ยิ่งมีความต้องการในตลาดพระเครื่องมากขึ้นไปอีก5อันดับพระเครื่องราคาแพงที่สุด ัจจุบันราคาของพระเครื่องทะยานสูงไปถึงหลักล้านบาทซึ่งแต่ละองค์นั้นนับว่าเป็นพระเครื่องเก่าเก็บที่หาได้ยากและมีชื่อเสียงในวงการพระเครื่องวันนี้เราได้รวบรวม5พระเครื่องในไทยที่มีราคาแพงที่สุดในโลกมาให้ดูกันว่ามีรุ่นไหนปีไหนและรูปแบบใดกันบ้างพระซุ้มกอราคาแพงที่สุดมูลค่า50ล้านบาทพระกำแพงซุ้มกอพระเครื่องพระซุ้มกอ ครองแชมแพงที่สุดในโลกตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันด้วยมูลค่าที่สูงถึง50ล้านบาทพระสุมกอสร้างจากเนื้อดินผสมวาดและเกสรดอกไม้มีความครบเครื่องในเรื่องของพุทธคุณทั้งในด้านเมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัยและโชคลาภมั่งมีจนใครๆก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามีแล้วไม่จนเป็นพระเครื่องหนึ่งในเนบญจภาคีที่มีราคาเช่าสูงลิฟแถมยังหาได้ยากมากม ไม่ใช่ว่าจะมีเงินแล้วเช่าได้ถูกจัดอยู่ในพระกลุที่ควรค่าแก่การค้นหาและสะสมเพื่อน,นำมาเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตเหรียญรุ่นเจริญพรหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ราคาแพงที่สุดมูลค่า20ล้านบาทเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิม2514หลวงปู่ทิมอิสริโกพระเกจิดังวัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองว่ากันว่าเหรียญของหลวงปู่ทิม จะสร้างขึ้นก่อนพระอาทิตย์ขึ้นและเสร็จก่อนพระอาทิตย์ตกให้ความหมายว่าชีวิตจะไม่มีวันตกตำ่ำจึงเป็นเหตุที่มาที่ทำให้ผู้คนต่างพากันหาเหรียญจเจริญพรของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่มาไว้ในครอบครองกันเป็นจำนวนมากซึ่งปัจจุบันเนื้อทองแดงจะมีราคาเช่ากันอยู่ที่ประมาณ3 0 0แสนบาทเนื้อเงินจะมีราคาเช่าที่สูงถึงหลักล้านขึ้นไปเนื้อนวโลหะที่เป็นโลหะผสมตามสูตรมงคลโบราณก็จะแพงขึ้นไปอีก แต่ที่แพงสุดๆราคาพุ่งไปถึง20ล้านบาทก็คือเหรียญรุ่นเจริญพรหลวงปู่ทิมเนื้อทองคำซึ่งหาได้ยากและราคาแพงมากพระรอดลำพูนราคาแพงที่สุดมูลค่า10ล้านบาทพระรอดหลวงวัดมหาวันลำพูนหนึ่งในห้าเบญจภาคีที่มีมูลค่าสูงถึง10ล้านบาทพระรอดลำพูนนั้นถือเป็นหนึ่งในชุดเบญจภาคีที่มีอายุมากที่สุด และมีมูลค่าที่สูงมากที่สุดเช่นกันซึ่งจะมีด้วยกันทั้งหมด6พิมพ์ได้แก่พระรอดพิมพ์ใหญ่พระรอดพิมพ์กลางพระรอดพิมพ์เล็กพระรอดพิมพ์ต่อพระรอดพิมพ์ตื้นและพระรอดพิมพ์บ่วงเงินบ่วงทองซึ่งพิมพ์สุดท้ายจะเป็นพิมพ์ที่หาได้ยากมากที่สุดพุทธคุณของพระรอดเป็นที่โด่งดังในวงการพระเครื่องเป็นเลิศดด้านป้องกันพยันอันตรายรวมไปถึงเสน่ห์มหานิยมเหล่าเซียนพระจะทราบกันดีว่า พระรอดเป็นพระที่มีอายุการสร้างที่ยาวนานปัจจุบันจึงมีราคาที่สูงไปถึงสิบล้านบาทและหาได้ยากไม่ใช่มีเงินก็เช่าได้พระท่ากระดานเกตคตตาแดงราคาแพงที่สุดมูลค่าห้าล้านบาทพระท่ากระดานกรุศีสวัสดิ์พระท่ากระดาน,รดราราดานหรือพระประจำเมืองกาญจนบุรีถูกค้นพบที่วัดท่ากระดานหรือวัดกลางวัดดังหนึ่งในสามของเมืองท่ากระดานในปีพศ2452 พระธาตุกระดานถูกสร้างขึ้นโดยฤาษีตาไฟโดยการอาราธนาของเจ้าเมืองท่ากระดานในยุคสมัยนั้นซึ่งหลังจากการสร้างเสร็จพระก็ได้ถูกบรรจุอยู่ในพระอารามของวัดท่ากระดานเมืองศรีสวัสดิ์แห่งเมืองกาญจนบุรีต่อมาเมื่อพระธาตุกระดานถูกค้นพบก็ได้มีการแบ่งแยกพระธาตุกระดานออกเป็นพระกรุกใหม่และพระกรุกเก่าซึ่งหาได้ยากและราคาเช่าซื้อในปัจจุบันนั้นพุ่งสูงไปถึง5้าล้านบาทกันเลยทีเดียวเหรียญรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้พศ2508ราคาแพงที่สุดมูลค่า1ล้านบาทหลวงพ่อทวดวัดช้างให้รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์พศ2505สร้างในวาระเลื่อนสมณศักดิ์ของหลวงพ่อทวดในปี2508เชื่อกันว่าคนที่ได้เป็นเจ้าของจะได้ยศตำแหน่งที่สูงสัก์อีกทั้งยังมีพุทธคุณที่แกร่งกล้าโดดเด่นในเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยโดยปัจจุบัน ถ้าเป็นเนื้ออัลปาก้าที่เป็นโลหะผสมระหว่างทองแดงกับนิกเกิลจะมีราคาเช่าซื้ออยู่ที่400,000บาทแต่ถ้าเป็นเนื้อทองแดงจะมีราคาที่สูงถึง1ล้านบาทกันเลยทีเดียวสุดท้ายนี้ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้มีความสุขตลอดไปนะครับ